สถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา ศูนย์ศึกษาเมืองทองธานี เปิดรับนักศึกษาปริญญาตรีรุ่นที่ สาม หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ การปกครองท้องถิ่น การบริหารทรัพยากรมนุษย์ เปิดรับนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สอง รัฐประศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการภาครัฐ หลักสูตร หนึ่ง ปี เปิดรับนักศึกษาปริญญาโทรุ่นที่ สี่ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการ หลักสูตร หนึ่ง ปี ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า สาม สาม ถึง สามเจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เก้า ศูนย์ หก แปด แปด อีเมล เอ็ม บี เอ แอท ไอ ที เอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช